ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับ ปลูกมะละกอไว้รับประทานเองนะฮะต้นนี้เป็นต้นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ตัดกิ่งตัดก้านของเขาออกนะครับ เพราะว่าใบของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ พอใบที่ใหญ่ก็จะบังแสงนะครับบังแสงไม่ให้แสงแดดเข้ามานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ กิ่งก้านใบของเขาที่มากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เอาสารอาหารไปเลี้ยงใบมากกว่ามาเลี้ยงลูกของเขานะครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ตัดออกไปเลยครับเพื่อนๆครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายใบนะครับ ตัดกิ่งที่มากเกินไปนะกิ่งก้านที่มากเกินไป แล้วก็เป็นกิ่งที่บังแสงเขานะครับ สารอาหารก็จะมาเลี้ยงลูกได้เต็มที่นะครับทำให้ลูกของเขาใหญ่แล้วก็โตนะครับมะละกอต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนเองนะครับ ที่ลูกดกนะครับ